กาบี้เสิร์ฟ บอลแรกสวยครับแล้วไหลหลังมาลูกนี้ครับลูเบียน เข้ามาตี สบายๆครับลูกนี้
เนี่ยบอลแรกเริ่มมาแล้วค่ะอิตาลีแล้วบอลเร็วก็ทำงานนะคะ
เอโกนูเสิร์ฟครับ จัมเสิร์ฟมาแรงทีเดียวครับ จ่ายมาอนาคริสติน่าครับ ตีหลบบล็อกสวยครับ
คือเป็นผู้เล่นที่ขึ้นตีแล้วหาช่องในการ ตีผ่านบล็อกได้ดีมากนะคะแอนนาคริสติน่า สังเกตดูแทบจะยังไม่ค่อยเจอบล็อกเนี่ยค่ะ ไม่บิดฉีกก็ผ่าตรงกลางนะคะที่หัวเสาที่สูงแล้วก็คล่องด้วยค่ะ
แครอลเสิร์ฟ รับมาดีครับ แล้ว3 เมตรลูกนี้หยอดครับรับขึ้นมาสบายๆแล้วกาบี้อัดมายังรับได้ครับจ่ายมาเอโกนูอีกทีนึงโอ้โห
โอ้ย
ตีแรงจริงๆครับลูกนี้มุมตรง ตีอัดใส่แครอลเลยครับ22 23ครับ
ค่ะนี่ค่ะโอ้โหเอกนูตีอัดมาพุ่งมาใส่หน้าอกเลยค่ะหลบไม่ทันค่ะ มันเดายากนะคะคนตัวสูงตีเนี่ยเขาสามารถเลือกได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาโบเซติกลับลงมานะฮะ เสิร์ฟครับคนแรกดี โรซามาเรียตีลูกนี้ set point แล้วครับบราซิล รับมาลูกนี้แล้ว3 เมตรครับ ขอทีเดียวครับบราซิล โอ้แล้วลูเบียนเสิร์ฟครับ รับได้ ยกมาอนาคริสติน่าตีติดบล็อกครับโอ้โห ดิวส์ครับโอ้โห24 เท่า
แล้วมาติดบล็อกในลูกสำคัญด้วยนะคะอนาคริสติน่าขึ้นค่ะ บล็อกสูงเลยนะคะ
เสิร์ฟโอ้โหเนี่ยครับ มันก็สุ่มเสี่ยงนะฮะบอลเสิร์ฟอย่างเขานี่คือรับยากจริงครับแต่ก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีโอกาสที่จะ
ได้คะแนนใช่ค่ะ
ไม่ข้ามก็มีนะฮะ
ต้องเสี่ยงแบบนี้แหละค่ะ
set point อีกครั้งหนึ่งครับของบราซิล นาคริสติน่า jump serve ครับ บอลแรกรับมาอยู่ตรงกลางจ่ายมาเอโกนูตี ไม่โดนใครครับโอ้โห ก็เซตแรกครับเป็นบราซิลครับ เอาชนะอิตาลีเอ้ามี challenge หรือเปล่าครับ
Challenge ค่ะ
นี่ครับก็ โดนไหมฮะ ไม่โดนครับแต่ก็ใกล้เคียงนะฮะ
50-50
นี่ครับมือขวาของไทซ่า
ไทซ่าค่ะ <laughs>
ไม่โดนครับก็เป็นบราซิลครับเอาชนะอิตาลีไปในเซตแรกครับ 26-24